ค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาถึงในส่วนของการเชื่อมโยงนะคะการเชื่อมโยงนะคะการสร้างจุดเชื่อมโยงนะคะหรือที่ เราจะเรียกกันว่า Hyperlink นั่นเองนะคะการสร้างจุดเชื่อมโยงสไลด์เนาะ ในแต่ละหนังสือเนี่ยมันจะต้องมีคำนำสารบัญใช่ไหมคะในส่วนของสารบัญเนี่ยตรงนี้ค่ะเราสามารถสร้างจุดชี้นะคะหรือดัชนีเพื่อที่ว่าเมื่อผู้ใช้ คลิกเข้ามานะคะ ตรงนี้ค่ะเมื่อผู้ใช้เข้ามาดูในสารบัญปุ๊บดูว่าในหนังสือเล่มนี้มันมีเนื้อหาอะไรบ้างแล้วก็เนื้อหาในแต่ละหน้าเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างเพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ต้องเปิดทีละหน้าทีละหน้า เขาสามารถข้ามอย่างสมมติว่าเขาต้องการจะดูการใช้ประโยชน์ของเทคโนโลยีเลยเนี่ยก็ไปคลิกที่การใช้ประโยชน์ของเทคโนโลยีเลยพอเขามาชี้ตรงนี้เนี่ยจะสังเกตว่า ลักษณะเมาส์ตำแหน่งมันจะเป็นรูปมือนะคะพอเราคลิกเข้ามาปุ๊บมันจะเข้าสู่หน้านี้เลย นะคะจะเข้าสู่หน้าประโยชน์ของการใช้ ประโยชน์ของเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันเลยเห็นไหมคะแบบนี้นะคะก็คืออันนี้คือการสร้างจุดเชื่อมโยงแต่ทีนี้เราจะทำอย่างไรให้มันเชื่อมโยงมาเป็นแบบนี้นะคะเราจะทำอย่างไรนะคะก็เมื่อกี้นี้เราสร้างไฟล์อันนี้ไว้นะคะตรงนี้เป็นตัวอย่างเนาะ อ่ะดูนะคะ อันนี้ครูแจงสร้างมาแล้ว1อันนะคะวิธีการสร้างตรงนี้นะคะวิธีการสร้างก็คือไปเลือกที่แทรกรูปร่างนะคะอยากได้รูปร่างแบบไหนนะคะก็เลือกลักษณะแบบนั้นมาสมมติว่าอ่ะ แบบนี้นะคะ เป็นแถบแบบนี้เนาะนะคะ นี่ นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอา กล่องข้อความนะคะเลือกกล่องข้อความมา1กล่อง พิมพ์คำว่าสารบัญนะคะ พิมพ์คำว่าสารบัญนะคะ เสร็จแล้วก็มาใส่ลงตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะทำการจัดกลุ่มนะคะจัดกลุ่ม ตรงคำว่าสารบัญครูแจงจะให้มันทำการเชื่อมโยงนะคะวิธีการทำการเชื่อมโยงนะคะก็คลุมพื้นที่นะคะ คลุมคำว่าสารบัญจากนั้นเลือกคำสั่ง Hyperlink ค่ะ นะคะ ขั้นตอนแรกคลิกที่แถบแทรก นะคะอ่ะคลุมสารบัญก่อนนะคลุมข้อความก่อนนะคะแล้วก็ไปคลิกที่แถบแทรกแล้วก็เลือก Hyperlink นะคะพอเลือก Hyperlink ปุ๊บนะคะเรากำลังทำหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ในไฟล์นี้ไฟล์เดียวก็คือยังอยู่ในตำแหน่งเอกสารนี้นะคะทีนี้หน้าสารบัญจะอยู่สไลด์ที่2นะคะเราก็เลือกที่สไลด์ที่2จะแสดงตัวอย่างสไลด์ให้ดูด้วยนี่ไงหน้าสารบัญอยู่นี่นะคะก็กด ตกลง นะคะ กดตกลง จะสังเกตว่า เมื่อกี้นี้ครูแจงพิมพ์คำว่าสารบัญเป็นสีดำใช่ไหมคะตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วก็คือเขาจะสร้างจุดสังเกตให้เราว่าอ่ะตรงนี้นะเป็นลิงก์แล้วนะคะจากนั้นนะคะครูแจงจะเอามาวาง หมุนนะคะ หมุน นำมาใส่นะคะ จัดรูปแบบให้สวยงาม ได้แล้วค่ะจากนั้นนะคะหน้าสารบัญมาแล้วสีเปลี่ยนได้ไหมคะถ้าสีไม่ถูกใจเปลี่ยนได้นะสีก็เปลี่ยนได้นะคะก็ไปที่รูปแบบเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ เลือกการเติมนะคะเปลี่ยนสี แบบนี้ทีนี้อยากทราบว่ามันจะลิงก์ไปไหม ก็ลองพรีวิวดูนะคะเห็นไหมคะคลิกปุ๊บเห็นไหมคะมันจะมาที่หน้าสารบัญทำไมตรงนี้มีอันนี้เพราะว่านี่ไงคะ เราทำไว้ในอันนี้ไง เราสามารถเอาออกได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูแจงดึงมาจากไฟล์เมื่อสักครู่นี้นะคะ วิธีการถ้าเกิดว่าจะให้มันขึ้นหน้านี้ด้วยนักเรียนก็ทำการอะไรคะคัดลอกนั่นเองนะคะ Ctrl C ก็ได้นะคะหรือกดคำสั่งคัดลอกจากนั้นก็วางเอาลงมาวางแบบนี้ค่ะ ทีนี้มาลองพรีวิวดูนะ พอคลิกที่สารบัญค่ะเห็นไหมคะหน้าสารบัญก็จะมาคลิกที่สารบัญอีกก็ยังเป็นหน้าสารบัญอยู่นะคะสมมุติว่าเราทำอีกหนึ่งอัน เป็นในส่วนของนี่ เข้ามาวิถีชีวิตกับเทคโนโลยีนะคะ คัดลอกเลย คัดลอกเลยนะคะ แล้วก็ปรับ ขนาด คำว่าวิถีชีวิตกับเทคโนโลยีมันค่อนข้างยาวอะเนาะ พิมพ์คำว่า วิถีชีวิต กับ เทคโนโลยี นี้นะคะ จากนั้นก็ทำการ สร้างจุดเชื่อมโยงนะคะก็ไปที่ เลือกที่วัตถุ แล้วก็ไปที่แท็บแทรกเลือก Hyperlink นะคะ แล้วก็เลือกให้มันอยู่ที่สไลด์ที่ 3 หน้านี้นะคะกดตกลง นะคะแล้วลองพรีวิวดู เอาเมาส์มาชี้ มันจะไปที่หน้า นี้เห็นไหมคะวิถีชีวิตกับเทคโนโลยีอันนี้ก็จะเป็นการสร้างจุดเชื่อมโยงให้กับ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ของเรานะคะในส่วนของ หน้าสารบัญก็เช่นเดียวกันนะคะในส่วนของหน้าสารบัญก็เช่นเดียวกันอ่ะ อย่าลืมคัดลอกแท็บนี้มาด้วยนะคะ คัดลอกมาด้วย ตรงนี้นะคะก็สามารถทำการสร้างจุดเชื่อมโยงได้เช่นเดียวกันนะคะคลุมพื้นที่นะคะแล้วก็ไปเลือกที่แทรกนะคะคลิกที่แถบแทรกเลือก Hyperlink แล้วก็เลือกในหน้าที่เราต้องการจะไปนะคะกดตกลงนะคะการใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันนะคะเป็นอันว่าเสร็จ นะคะในส่วนของ การสร้างลิงก์เชื่อมโยงเนาะง่ายมากเลยนะคะนี่ เปิดมานะคะเห็นไหมคะก็จะมีลิงก์ให้เราแล้วก็จะมาหน้านี้แล้วนะคะ วิธีง่ายๆนะคะอันนี้เป็นการสร้างจุดเชื่อมโยงสไลด์นะคะหรือที่เราเรียกกันว่า Hyperlink นะคะเดี๋ยวนักเรียนลองไปสร้างกันดูนะคะว่าทำได้ไหมนะคะลองทำกันดูนะคะ